โอ้ยหมดแรงนะ
พี่เอกพี่เอกรู้ไหมว่าผมนึกถึงอะไร ไอ้ปลาเกียว ผมถ่ายไว้ดูข้างหลังกันเนี่ย พี่เอกในห้องน้ำผมเลยมีสบู่อยู่
อุปกรณ์พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยมาเองเดี๋ยวผมเก็บเอง ผมครับพี่
สอง
พี่เออเข้าห้องน้ำผมก่อนไหมน่ะ เข้าห้องน้ำผมก่อนไหมล้างก่อนไหมไปสภาพนี้โยมก็แตกตื่น หัวพี่ครับพี่หัว ขาวเลย ห้องน้ำผมพี่มีสบงสบู่มีอะไรครบอยู่ที่ชงที่ฉีดน้ำแรง
ไหนเนี่ยไม่
ครับผม เอาเลยผมล้างห้องน้ำตอนเย็นอยู่หรอกฉีดเอาเลยแรงจี๊ดไม่ต้องห่วง น้ำยาขวดสีเขียวพี่ออกดี